สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ Workbook ชั้นป .2 นะครับ ตอนนี้คุณครูอภินันท์ทำใกล้จะจบเล่มแล้วก็มีท่านผู้ชมเข้ามาดูใน playlist 10 กว่าคนก็โอเคยังดีนะครับนะยังมีท่านผู้ชมเข้ามาดูบ้าง ไม่เป็นไรครับกับผมเพิ่งทำบางทีท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ส่วนท่านที่ทราบแล้วก็บอกต่อๆได้เลยนะครับนะ เข้ามาดูนะครับจะได้เกิดความรู้ โอเคครับหน้า 63 นะครับ บอกว่า look at the picture look at the picture ก็แปลว่าให้ดูรูปภาพต่างๆนะครับ เติม s รูปภาพหลายๆ รูป แต่แล้วก็ให้ write ให้เขียน the letters letters ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจดหมายนะครับ แต่แปลว่าตัวอักษรหลายๆ ตัวอักษร in ใน in order โทษทีครับ in order to นะครับ แปลว่า ตามลำดับให้ถูกต้องนะครับนะ in order to เนี่ยแปลว่าตามลำดับให้ถูกต้อง เขียนเรียงนะครับ เขียนเรียงให้ถูกต้องนะครับ in order to เนี่ย เพราะเขาเขียนมาให้สลับกันเห็นไหมครับ KILM เขาสลับ เราก็มาเรียงสมัยเป็น MILK นะครับ อ่านว่า milk แปลว่านม อย่างนี้นะครับนะ words ก็คือคำคำในนี้คือคำศัพท์นะครับ เพื่อสร้างคำศัพท์ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือคำศัพท์ที่ถูกต้องคือ MILK milk นม ท่านผู้ชมที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณครูอภินันท์ไม่ได้ตอบนะครับ เพราะว่า คุณครูไม่สามารถอ่านข้อความคอมเมนต์ได้นะครับนะ ก็เรียนแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับผม ถ้าอ่านได้เนี่ยคุณครูตอบแน่นอนนะครับนะ ข้อที่2นะครับ เรียงสมัยก็เป็น CAKE นะครับ ก็อ่านว่าเค้กนะครับ ก็แปลว่าเค้กทับศัพท์ไปเลยนะครับ ส่วนภาพที่ 3 นะครับ เรียงสมัยเป็น water นะครับ WATER นะครับ แปลว่าน้ำนะครับนะ ข้อที่ 4 ก็คือเรียงสมัยเป็น banana นะครับ BANANA banana แปลว่ากล้วยนะครับ เพราะมีภาพอยู่แล้ว ส่วนข้อที่ 5 ก็เหมือนกันมีภาพอยู่แล้วเป็นไอศครีมนะครับ ภาษาไทยก็ไอศครีมนะครับนะ หรือไอติมนั่นเอง โอเคนะครับ คุณครูอภินันท์ก็ช่วยนักเรียนให้มาเรียนรู้แบบฝึกหัดกันนะครับ ก็จบหน้าที่ 63 แต่เพียงเท่านี้ครับผม
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.